ตรงนี้นะคุณผู้ชมสังเกตนะว่ามันเป็นในส่วนของสันตะเข้เห็นสันเหล็กไหมมันเป็นสันตะเข้แล้วลองดูฝ้าดิฝ้าเราเฉียงเลยคุณผู้ชมนี่เฉียงยาวไปนู่นเลยนะครับและที่สำคัญก็คือเราต้องทำการตัดไวนิลตัดฝ้าให้มันได้ฉากได้มุมอีกนะครับไอ้ตรงนี้คือความยากแล้วยิงน็อตเดี๋ยวว่ายากแล้วอันนี้ยากกว่านะครับเดินมาทางนี้ครับ เดินมาทางนี้คุณจะเห็นว่าเรามีรางน้ำด้วยรางน้ำเนี่ยใช้เป็นรางน้ำสแตนเลสนะยาวไปถึงด้านหลังนู่นเลยคุณผู้ชมนะยาวไปเรื่อยๆเลยรางน้ำแต่ก่อนอื่นต้องบอกว่ารางน้ำเนี่ยเราต้องมีเหล็กโครงสร้างซึ่งเหล็กโครงสร้างเขาเรียกว่าเหล็กเสรางน้ำที่เราเรียกกันภาษาช่างเนี่ยเอาเสรางน้ำนี่ครับสังเกตนะเอาตากล้องมาใกล้หน่อย จะมีเหล็ก2เส้น เป็นเหล็กเสรางน้ำถามว่าทำไมต้องเบิ้ลนะครับเหตุผลที่ต้องเบิ้ลเพราะว่าถ้าเป็นโครงฝ้าระแนงแล้วเนี่ยเขารับน้ำหนักค่อนข้างเยอะ สวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่างครับวันนี้อยู่ที่หมู่บ้านศุภาลัยพรีมาวิลล่าปิ่นเกล้าพุทธมณฑลสาย 2หลังนี้เลย
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทส.แสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ 1 ปีเต็ม ท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า 100 คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า 1,000 วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
โอ้โหหลังนี้นี่หลังใหญ่จริงๆคุณผู้ชมบึกบึก big big เลยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าพื้นที่เป็นบ้านหลังหัวมุมมีพื้นที่ด้านข้างเยอะมากหลังบ้านเยอะมากแล้วก็บ้านนี่คือใหญ่มากนะครับใครที่ ซื้อบ้าน size scale แบบนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นคนที่ต้องมีกำลังจ่ายพอสมควรและบ้านใหญ่ประมาณนี้ต้องมีแม่บ้านอย่างแน่นอนนะครับ ผมจึงพามาดูงานต่อเติมที่เกี่ยวกับห้องหลังบ้านซึ่งจะประกอบด้วยโซนซักล้างใช่ไหม ต้องมีแน่นอนห้องครัวต้องมีแน่นอนและมีการต่อเติมห้องนอนแม่บ้านด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วเป็นยังไงก่อนอื่นต้องบอกว่าบ้านหลังนี้อยู่ตรงหัวมุมพอดีเลย เป็นหัวมุมโค้งรับกับนี่เลย มีศาลพระพรหมนะครับแล้วก็มีสวนหย่อมด้วยคุณผู้ชมนี่หน้าบ้านเป็นสวนหย่อมสบายๆชิลๆเลยนะครับ ประมาณนี้อันนี้ก็ คันใหม่ของผมนะครับ <laughs> โอเครถยนต์ไฟฟ้าประหยัดพลังงานนิดนึงเรามาดูงานกันต่อ หน้าบ้านนะครับมุงด้วยแผ่นไวนิลท้องเรียบแล้วก็ต้องบอกว่าใส่เป็นฝ้าระแนงด้วยซึ่งเดินเข้ามาด้านในนี่อากาศคนละเรื่องเลยนี่เหงื่อแตกซึบเลยนะขอซับเหงื่อหน่อย พอมาตรงนี้นี่คนละเรื่องเลยใช่ไหมตากล้องเอาตากล้องเดินเข้ามาก่อน อ้าวเปลี่ยนไหม เปลี่ยนไหมฮะ เปลี่ยนเลยเนาะอากาศข้างในนี้คือต้องบอกว่าไวนิลช่วยกันความร้อนได้ดีกว่าเมทัลชีทอันนี้ผมการันตีเลย และเมื่อใส่ฝ้าเข้าไปกันความร้อนได้เพิ่มขึ้นด้วยนะครับตอนนี้ช่างกำลังติดตั้งฝ้าระแนงอยู่ซึ่งฝ้าระแนงเนี่ยต้องบอกว่า เราใช้น็อตในการติดตั้งเนี่ยเยอะมากคุณผู้ชมมองไปด้านบนหน่อยนี่น็อตเพียบเลยนะครับซึ่งสั่งมาแล้ว 2,000 ตัวนะครับยังไม่พอนะก็ต้องบอกว่ายึดทุกจุดเลยเนี่ยช่างมาดูช่างใกล้ๆหน่อยเร็วนี่ค่อยๆยึดแล้วเวลายิงนี่ไม่ได้ง่ายๆนะครับ นะผงไฟเบอร์ซีเมนต์เนี่ยเข้าหน้าเข้าตาเข้าปากเข้าจมูกด้วยเนี่ยเวลายิงนะเขาต้องเอาหน้าหันไปเห็นไหมคุณผู้ชมมาดูใกล้ๆคุณมาดูความลำบากของช่างหน่อยเอาทำต่อทำต่อรบกวนด้วยลูกพี่ดู เนี่ยเขายิงให้ดูนี่ ยิงปึ๊บเนี่ยพวกฝุ่นผงพวกนี้เนี่ย ต้องบอกว่ามันก็มีส่วนอันตรายต่อสุขภาพเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยบางทีคุณอาจจะมองว่างานก่อสร้างเนี่ยง่ายๆคุณลอง ยิงน็อตแต่ละตัวเนี่ยอย่างผมเนี่ยยิงตัวหนึ่งนี่ กว่าจะตั้งให้มันตรงกว่าจะให้มันลงไปนะครับต้องใช้เวลานะสำหรับผมนี่คือไม่ค่อยได้ยิงนะฮะแต่ถ้าเราสำหรับช่างโอเคงานเขาไวงานเขาอะไรก็ใช่อยู่แต่งานเนี่ยถ้าเอาเป็นงานเรียบร้อยเนี่ยจะต้องดูรายละเอียดเยอะมากนะครับอย่างตรงนี้นะคุณผู้ชมสังเกตนะว่ามันเป็นในส่วนของสันตะเข้เห็นสันเหล็กไหมมันเป็นสันตะเข้แล้วลองดูฝ้าดิฝ้าเราเฉียงเลยคุณผู้ชมนี่เฉียงยาวไปนู่นเลยนะครับและที่สำคัญก็คือเราต้องทำการตัดไวนิลตัดฝ้าให้มันได้ฉากได้มุมอีกนะครับไอ้ตรงนี้คือความยากแล้วยิงน็อตเดี๋ยวว่ายากแล้วอันนี้ยากกว่านะครับเดินมาทางนี้ครับ เดินมาทางนี้คุณจะเห็นว่าเรามีรางน้ำด้วยรางน้ำเนี่ยใช้เป็นรางน้ำสแตนเลสนะยาวไปถึงด้านหลังนู่นเลยคุณผู้ชมนะยาวไปเรื่อยๆเลยรางน้ำแต่ก่อนอื่นต้องบอกว่ารางน้ำเนี่ยเราต้องมีเหล็กโครงสร้างซึ่งเหล็กโครงสร้างเขาเรียกว่าเหล็กเสรางน้ำที่เราเรียกกันภาษาช่างเนี่ยเอาเสรางน้ำนี่ครับสังเกตนะเอาตากล้องมาใกล้หน่อย จะมีเหล็ก2เส้น เป็นเหล็กเสรางน้ำถามว่าทำไมต้องเบิ้ลนะครับเหตุผลที่ต้องเบิ้ลเพราะว่าถ้าเป็นโครงฝ้าระแนงแล้วเนี่ยเขารับน้ำหนักค่อนข้างเยอะไม้ระแนงมัดหนึ่งเนี่ยหนักมากนะคุณผู้ชมนะอ่ะไม้ระแนงมัดหนึ่งนี่10แผ่น นะครับปัจจุบันก็แผ่นหนึ่งประมาณ40 บาท นะครับ10แผ่นก็มัดละประมาณ400ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้ขึ้นหรือยังนะครับ พี่ชาญเดี๋ยวนี้ไม้ระแนงมัดละกี่บาท
ตอนนี้เหรอครับ
ประมาณ
ตอนนี้มัดหนึ่งเกือบ400ครับ
เกือบ 400โอเคแล้วอิฐมวลเบาก็เท่าไหร่ครับเดี๋ยวนี้
ใช่ครับ 27 บาทครับ
27 บาท
ใช่ครับ
เมื่อวันก่อน เมื่ออาทิตย์ก่อนถ่ายคลิปไปบอกเขาว่าก้อนละ20 บาทไอเราก็ไม่ได้ซื้อนานเนาะให้แต่ลูกน้องซื้อเนาะแต่ก่อนซื้อ18 19 บาทเองนะเดี๋ยวนี้ 27แล้วเหรอครับ
ใช่ครับ 27แล้วครับ
โอ้โหไปซื้อหุ้นอิฐมวลเบาดีกว่าคุณผู้ชมคิวคอนไม่ได้เชียร์นะเขามีหุ้นในตลาดทรัพย์เลยนะคิวคอนนะ ก็ไม่ได้เชียร์หุ้น ไม่ได้ถือเยอะด้วยถือไม่กี่หุ้นเองเพิ่งรู้ว่าอิฐมวลเบาราคาขึ้นนะครับก็ต้องบอกว่าพวกวัสดุก่อสร้างเป็นเรื่องปกติของการขึ้นราคาคุณผู้ชมระยะเวลาเนี่ยเมื่อผ่านไปนานๆเนี่ยก็จะขึ้นตามเงินเฟ้อนะครับงานก่อสร้างประเภทพวกงานต่อเติมหรืองานสร้างบ้านเนี่ยจะแพงขึ้นเรื่อยๆตามเงินเฟ้อไม่ว่าจะเป็นค่าแรงค่าน้ำมันค่าวัสดุนะครับผมยังไม่เคยเห็นเลยงานต่อเติมถูกลงถูกลงนับวันมีแต่แพงขึ้นเรื่อยๆนะครับอ่ะก็ฝากเอาไว้แล้วกันใช่ไหมพี่งานต่อเติมมีถูกลงไหม
ไม่มีครับ มีแต่ขึ้นครับ
มีแต่ขึ้นเนาะ
มีแต่ขึ้นครับ
ครับผมอ่ะตามสบายครับพี่ อ่ะต่อมาคุณผู้ชมเจ้าแผ่นไวนิลตรงนี้ เป็นแผ่นไวนิลที่เราใช้ประจำซึ่งมีมาตรฐานแล้วก็ต้องบอกว่า แผ่นไวนิลที่เราสั่งมาเนี่ยไม่ได้นำเข้าจากจีนนะเป็นแผ่นไวนิลที่ ใช้มานานนะครับแล้วก็ยี่ห้อนี้มีในไทยมาน่าจะ10 ปีได้แล้วนะปัจจุบันคือที่มุงไปหลังแรกๆอ่ะเมื่อประมาณสัก 8-9 ปีที่แล้วเนี่ยปัจจุบันก็ยังใช้อยู่นะก็ยังไม่มีปัญหาอะไรแต่ข้อเสียของแผ่นไวนิลนั่นก็คือถ้าคุณขึ้นไป service หรือขึ้นไปยืนเนี่ยมันมีโอกาสแตกเปราะได้ง่ายด้วยอันนี้ต้องระวังนะครับอันนี้ก็ฝากเอาไว้เนาะต่อมาคุณผู้ชม โครงสร้างตรงนี้นะครับเป็นโครงสร้างของ หลังคาเหล็กกล่องแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการมุงแผ่นก่อนที่จะยิงฝ้านะครับเห็นไหมโครงตรงนี้เขาจะแบ่งหน้าที่กันเมื่อสักครู่ก่อนหน้ายิงฝ้าไปตรงนี้ก็มาทำการติดตั้งแผ่น ซึ่งแผ่นไวนิลเนี่ยต้องทำกัน2คนนะทำคนเดียวไม่ได้คนอยู่ข้างบนเนี่ยลงมานี่ต้องบอกว่า เป็นชั่วโมงกว่าจะได้ลงมาบางคนนี่หน้ามืดเลยขึ้นไปอยู่ข้างบนยิ่งแดดร้อนๆนะโอ้โหมุงยากเลยคุณผู้ชมนะแผ่นไวนิลเนี่ยจะต้องทำการยิงแล้วก็ต้องการตอกให้มันเข้าลิ้นนะฮะก็ใช้เวลานานแล้วก็ต้องมีคนส่งให้ขึ้นยกแผ่นขึ้นไปวัดเสร็จตัดให้มันได้ระยะแล้วก็ขึ้นไปติดตั้งอีกนะครับใช้กระบวนการนานนิดนึงจะมุงยากกว่าเมทัลชีทอยู่พอสมควรนะครับเดินมาอีกนิดนึงคุณผู้ชมจะสังเกตว่าด้านหลังตรงนี้นะครับเขาเริ่มมุงแผ่นไวนิลไปแล้วซึ่งเจ้าแผ่นไวนิลตรงนี้เนี่ยหน้าตัดมันอยู่ที่ประมาณ25 เซนนะครับทุกๆ25 เซนก็เท่ากับ1แผ่นอย่างเงี้ยครับ25 เซนโดยประมาณอันนี้คือ1แผ่นซึ่งแผ่นนี้นะครับ25 เซนเนี่ยยาวไป1เมตรเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ250 บาทต่อ1เมตรถ้า2เมตรก็500 บาทนะครับอย่างตรงนี้ ก็ใช้กี่เมตรล่ะผมไม่แน่ใจ3เมตรกว่า4เมตรได้ไหมพี่ ถ้าต้องพูดถึงตีไป4เมตรก็เท่าไหร่ล่ะ 1,000แล้วมั้งแผ่นนี้ก็ประมาณ 1,000 บาทแล้วนะครับ25 เซนอ่ะเสีย 1,000 1,000 1,000 เอาแบงค์พันมาเรียงได้เลยแผ่นจะแพงกว่า เมทัลชีทนะครับไวนิลจะแพงกว่าเนาะเดินมาด้านหลังตรงนี้ด้านหลังตรงนี้เนี่ยเราใช้เป็นแผ่นโพลีโปร่งแสงตรงนี้ยังไม่ได้มุงนะคุณผู้ชมไม่ใช่แผ่นใสนะอันนี้ยังไม่ได้มุงเดี๋ยวเรามุงเสร็จแล้วมันก็จะเป็นแผ่นโพลีที่เราใช้ประจำนะครับคล้ายๆกับแผ่นกระจกนั่นแหละเนาะเราสามารถสอดเข้าไปในเมทัลชีทได้โอกาสน้ำรั่วก็มีน้อยด้วยนะครับจะดีกว่าแผ่นไฟเบอร์กลาสที่มันเป็นลอนนะครับแล้วก็ไวนิลเหมาะกับแผ่นไฟเบอร์ขอโทษครับถ้าแผ่นไวนิลต้องการใส่แผ่นใสจะต้องเป็นแผ่นโพลีชีทนะครับแต่ถ้าเป็นเมทัลชีทที่เป็นลอนต้องการแผ่นใสจะต้องเป็นไฟเบอร์กลาสนะครับประมาณนี้ ตรงนี้คุณผู้ชม เป็นอิฐมวลเบานะครับแล้วก็ทุกครั้งที่การก่ออิฐมวลเบาเราก็จะมีการเททับหลังด้วยนะตรงนี้เป็นโซนซักล้างเนาะก่ออิฐมวลเบาขึ้นมาประมาณ1.20 เมตรด้านบนตีเป็นระแนงโปร่งนะครับตรงนี้เป็น วงกบเราใช้วงกบเหล็กเลยเดี๋ยวเราทำการขัดกันสนิมอีกรอบหนึ่งนะครับตรงนี้อาจจะดูไม่เรียบร้อยต้องขออภัยตรงนี้เป็นระแนงโปร่งยาวมาตรงนี้เป็นการก่อผนังนะครับซึ่งการก่อผนังตรงนี้ก็จะมีท่อน้ำดีท่อน้ำทิ้งเนาะซึ่งเป็นจุดวางของเครื่องซักผ้าซักผ้าวางตรงนี้นะครับซักเสร็จเอามาตากตรงนี้เลยตรงนี้ก็เป็นโปร่งแสงตากตรงนี้ได้เลยไม่ต้องกลัวใครจะมาส่องมาเห็นนะครับตรงนี้ก็เป็น private ออกมาด้านหลังคุณผู้ชม ด้านหลังตรงนี้ เป็นในส่วนของแท้งน้ำปั๊มน้ำจะเป็นแท้งคู่เลยเพราะเป็นบ้านหลังใหญ่นะครับตรงนี้เป็นเสาเข็มที่เราเหลือเนาะอู้เสียดายมากเลยเนาะเสาเข็มพวกนี้เนี่ยนะครับท่อนหนึ่งเนี่ยก็ต้องบอกว่าประมาณ500 บาทแล้วแต่ถามว่าทำไมต้องตัดทิ้งขนาดนี้เนื่องจากเราเช็คโบนะครับถ้าเราไม่เช็คโบเนี่ยเราตอกลงไปเนี่ยมันอาจจะไม่เปลืองขนาดนี้แต่พอเราเช็คโบเสร็จแล้วก็มาทำการตัดหัวเข็มเพื่อที่จะหาระดับพื้นนะก็ต้องมีเศษทิ้งแบบนี้เป็นเรื่องปกตินะครับอันนี้คือดินส่วนเกินท่านเจ้าของบ้านก็จะได้ดินตรงนี้สำหรับการขุด footing ขุดคาอะไรขึ้นมานะตรงนี้ก็สามารถใช้ปลูกต้นไม้ได้นะครับเพราะเป็นหน้าดินด้วยเนาะเดินเข้ามาด้านในคุณผู้ชม ด้านในตรงนี้เนี่ยนะครับ เป็นโซนซักล้างเมื่อสักครู่เนาะแต่ตรงนี้จะเป็นช่องทางเดินคุณผู้ชมช่องทางเดินตรงนี้เนี่ยจะนำไปสู่ห้องแม่บ้าน นะครับจะมีห้องแม่บ้านอยู่ซึ่งจะอยู่ด้านขวามือของผมนะครับคือตรงนี้เลยนี่เข้ามาเลยในการที่จะทำเป็นห้องนะครับโดยส่วนมากแล้วเนี่ยผมแนะนำระยะอยู่ที่ประมาณสัก4เมตรคูณ4เมตรกำลังดีแต่ถ้าเป็น3เมตรคูณ3เมตรผมว่าแคบไปอย่างน้อยๆเอาสัก3เมตร50คูณ4เมตรก็ได้นะครับประมาณนี้ตรงนี้เป็นการเทเอ็นเห็นนะเราก่ออิฐมวลเบาเนี่ยปุ๊บเสร็จเราต้องมีการเทเอ็นและเอ็นของเราเนี่ยนะครับก็ต้อง ขึงด้วยลวดกรงไก่นะครับหรือเขาเรียกว่าตะข่ายกรงไก่หรืออะไรก็ได้นะครับลวดกรงไก่ตะข่ายกรงไก่เพื่อที่จะเวลาฉาบแล้วเนี่ยมันจะไม่แตกร้าวนะครับตรงนี้เราก็มีเหมือนกันนี่ นะครับมีลวดกรงไก่และจุดอื่นๆเราก็ต้องใส่หมดนะครับตอนนี้ช่างยังไม่ได้ฉาบก็จึงยังไม่ได้ใส่อันนี้คือตัวอย่างให้ผู้ชมได้เห็นด้วยนะครับ เดินออกมาตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นประตูเนาะเดี๋ยวเราทำการจับเฟี้ยมนะครับขึ้นวงกบอะไรเรียบร้อยนะช่องตรงนี้จะเป็นช่องที่ แยกส่วนจากตัวบ้านอันนี้คือตัวบ้านนะคุณผู้ชมอันนี้ผมขึงบลูชีทเพื่อที่จะไม่ให้ตัวบ้านของคุณลูกค้าเสียหายเนาะตรงนี้แยกส่วนกันเลยคุณผู้ชมเป็นทางเดินของแม่บ้านตรงนี้เป็นจุด service ของ งานต่อเติมหลังบ้านหมายถึงว่าแม่บ้านจะอยู่โซนนี้แหละนะครับเดินมาห้องนี้ ห้องนี้ห้องอะไรครับโฟร์แมน
ห้องครัวครับ
ห้องนี้เป็นห้องครัวโอ้โหห้องครัวนี้ใหญ่พอสมควรแล้วเป็นห้องครัวของแม่บ้านเนาะ สำหรับแม่บ้านเลยนะห้องครัวตรงนี้ก็อาจจะมีเคาน์เตอร์ครัวมีอะไรก็ว่ากันไปมีการวางระบบน้ำระบบท่อนะครับซึ่งห้องครัวตรงนี้เนี่ยโดยปกติแล้วถ้าเป็นสำหรับแม่บ้านนะครับทำอาหารให้ท่านเจ้าของบ้านได้ทานเนาะก็ไม่ต้องใหญ่จนเกินไปมีเตาสัก2หัวมีซิงค์ล้างจานสัก1หลุมที่เตรียมอาหารสัก60 เซนถึงเมตร20ก็พอแล้วตรงนี้วางเคาน์เตอร์ได้3เมตร60แบบที่ผมกล่าวมาเลยนะครับก็จะแบ่งฟังก์ชันเป็น ซิงค์ล้างจานเมตร ที่เตรียมอาหารเมตร20เป็น2เมตร40เนาะแล้วก็เตาแก๊สอีกเมตร20เป็น3เมตร60นะครับตรงนี้ก็สามารถใส่เคาน์เตอร์ได้ ตรงนี้เป็นหน้าต่างคุณผู้ชม หน้าต่างก็จับเฟี้ยมอะไรเรียบร้อยแล้ว หน้าต่างเปิดเพื่อระบายอากาศอากาศถ่ายเท มองมาด้านนอกคุณผู้ชม จะเป็นในส่วนของสนามหญ้าหลังบ้านโอ้ยังมีสนามหญ้าเหลือ อันนี้คือดินที่เหลือทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็ปลูกต้นไม้ปลูกพืชผักสวนครัวได้นะครับ ให้แม่บ้านนี่แหละนะปลูกเลย อยู่ครบวงจรได้กินผักออร์แกนิกอีกนะครับงานต่อเติมของเราก็จะเป็นประมาณนี้สุดนี้คืออะไร สุดนี้คือช่องที่ออกจากตัวบ้านใช่ไหม ประตูน่าจะอยู่ประมาณตรงนี้เนาะโอเคนี่ตรงนี้คือเวลาจะเข้าไปหาท่านเจ้าของบ้านนะครับ ถ้าเป็นแม่บ้านเนาะเช่นเป็นชาวต่างด้าวไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาเมียนมาหรือลาวหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับบางทีเราก็ไม่อยากให้เขาอยู่ร่วมบ้านกับเราเนาะก็แยกส่วนออกไปเลย อันนี้ก็เป็นในส่วนของแม่บ้านตรงนี้ก็เป็นช่องทางเดินนะครับเวลาท่านเจ้าของบ้านเดินมาหาแม่บ้านเดินมาเข้าครัวก็เป็นช่องทางเดินแยกกันไปนะครับช่องทางเดินตรงนี้ก็จะมีความกว้างอยู่ที่ประมาณ1เมตรก็พอแล้วไม่ต้องกว้างจนเกินไปเพราะว่าเดี๋ยวจะกินพื้นที่หลังบ้านนะครับสำหรับใครที่ มีพื้นที่หลังบ้านค่อนข้างเยอะนะครับผมมองว่าถ้าต่อเติมแบบนี้ผมแนะนำว่าพื้นที่สัก3เมตรขึ้นไปกำลังดีถ้า2เมตรไม่ค่อยแนะนำถ้า3เมตรขึ้นไปน่ะบางทีห้องแม่บ้านอาจจะบีบเล็กลงแต่ให้มันยาวขึ้นก็ได้นะครับเพราะส่วนมากเดี๋ยวนี้หน้าบ้านของคุณลูกค้าหลายๆท่านเนี่ยหน้าบ้านจะกว้างดังนั้นเนี่ยเวลาต่อเติมหลังบ้านเนี่ยก็จะได้พื้นที่แนวกว้างขนานกับหน้าบ้านเหมือนกันนะครับอันนี้คือไอเดียใครที่มีบ้านหลังใหญ่ๆนะครับแล้ว คุณซื้อไปแล้วเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าถ้าสเกลแบบนี้สมมุติว่า500ตารางเมตรนะบ้านหลังเนี้ย500ตารางเมตรแล้วคุณจะต้องอยู่อาศัยด้วย มีครอบครัวด้วยอะไรด้วยแนะนำว่าจ้างแม่บ้านจะดีกว่าแต่ถ้าคุณทำความสะอาดเอง500ตารางเมตรผมบอกให้ว่าเหนื่อยมากนะครับเอาเวลาไปทำงานหาเงินมาจ้างแม่บ้านจะคุ้มกว่าอะไรประมาณนี้ก็แล้วแต่มุมมองแล้วแต่ความคิดละกันนะครับเดี๋ยวขอสรุปคลิปที่หน้าบ้านอีกครั้งหนึ่งเชิญครับก็ขอสรุปคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่จะซื้อบ้านหลังใหญ่ๆนะครับประมาณนี้ผมว่าน่าจะมี 15 20 ล้านบวกๆได้นะครับอาจจะหลังเล็กลงสัก15 ล้านเนี่ยผมคิดว่าก็หลังใหญ่แล้วนะหรือ10 ล้านขึ้นไปก็หลังใหญ่แล้วนะครับเอาว่าถ้าเป็นพื้นที่ต่อตารางเมตรภายในตัวบ้านเนี่ยเกิน300ตารางเมตรผมบอกให้เลยว่าคุณเหนื่อยแน่นอนถ้าคุณจะต้องทำความสะอาดบ้านคนเดียวหรือคุณจะต้องทำอาหารทานด้วยต้องไปทำงานด้วยกลับมาบ้านจะต้องมานั่งประกอบอาหารอีกทำความสะอาดบ้านอีกผมแนะนำนะครับจ้างแม่บ้านเดี๋ยวนี้เดือนหนึ่งประมาณ10,000 กว่าบาทผมว่าจะประหยัดต้นทุนชีวิตคุณได้เยอะเพราะว่าถ้าคุณมีบ้านหลังขนาดนี้คุณน่าจะมีกำลังในการจ้างแม่บ้านอยู่เหมือนกันเนาะทีนี้เมื่อคุณจ้างแม่บ้านแล้วคุณอยากจะได้ความเป็นส่วนตัวคุณไม่อยากให้เขามาอยู่ในบ้านกับคุณพื้นที่ข้างบ้านพื้นที่หลังบ้านที่เหลืออยู่คุณสามารถต่อเติมทำเป็นห้องนอนให้เขาได้แยกสัดส่วนกันได้เลยหรือถ้าคุณต้องการมีห้องครัวสำหรับเขาเองไม่ต้องมาใช้ครัวของเราก็สามารถทำเป็นครัวเล็กๆเคาน์เตอร์ประมาณสักเมตร20หรือ2เมตรนิดๆก็ได้เขาก็สามารถประกอบอาหารได้แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างสำหรับใครที่ จะซื้อบ้านหลังใหญ่ ผมแนะนำเลยยังไงคุณก็ต้องมีแม่บ้านแม่บ้านของคุณเนี่ยคุณสามารถให้เขาทำงานบ้านได้ กวาดบ้านถูบ้านทำอาหารให้คุณทานได้ ปลูกผักให้คุณได้อีก อย่างผมเนี่ยแม่บ้านผมปลูกผักรดน้ำต้นไม้ทำความสะอาดบ้าน รีดผ้าทำอาหารโอ้โห ผมรู้สึกว่าถ้าคุณมีบ้านขนาดนี้นะแล้วคุณลงทุนกับแม่บ้านซะหน่อยนะชีวิตคุณจะสะดวกสบายมากขึ้นนะครับก็ฝากไว้แล้วกันสำหรับงานต่อเติมแบบนี้หลังใหญ่แบบนี้เราก็รับทำเหมือนกันนะครับ ปัจจุบันเรายิ่งทำหลังใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้ เรามี พนักงานนะครับมีบุคลากรคอยให้คำแนะนำอย่างมืออาชีพอย่างแน่นอนนะครับ add ไลน์มาได้เลยหรือโทรมาที่เบอร์ 0881044888 สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ